บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์นะคะ เรามานะคะบ้านหลังนี้นะคะ ให้เช่าค่ะ พื้นที่อยู่ที่ หกสิบห้า ตารางวานะคะ เป็นหลังมุมค่ะ น่าอยู่มากๆเลยนะคะ มีความร่มรื่นนะคะของในตัวหมู่บ้านนะคะ เป็นบ้านสองชั้นนะคะ สี่ห้องนอน สามห้องน้ำนะคะ สองที่จอดรถ สาม แอร์คอนดิชั่นนะคะ ใครที่ตามหานะคะ ราชพฤกษ์นะคะ สวนผักนะคะ แนะนำที่ไร้บางกอกบูเลอวาร์ดเลยค่ะ เราตามเข้าไปดูในบ้านกันเลยนะคะ ไปค่ะ ทางหลักของหมู่บ้านนะคะ ตรงเข้ามาเลยนะคะ สุดซอยท้ายบ้านเลยนะคะ จะมาอยู่ที่ซอย ยี่สิบแปด ค่ะ จะเป็นบ้านหลังหัวมุมนี่เลยนะคะ ที่เรานะคะให้เช่านะคะ บ้านนะคะจะเป็นหลังมุมนะคะ ปากซอย ยี่สิบแปด เลยค่ะ บ้านนะคะ จอดรถได้สองคันค่ะ บริเวณที่จอดรถนะคะ เชื่อมต่อนะคะ ไปทางโซนครัวนะคะ มีประตูแยกนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ สามารถนำของนะคะ เข้ามาในโซนครัวได้แบบสะดวกสบายมากๆค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนครัวนะคะ จะมีทั้งโซนพื้นที่นะคะ ที่รองรับนะคะ เป็นครัวฝรั่ง แล้วก็ด้านหลังนะคะ ที่เป็นโซนครัวไทยนะคะ โซนครัวไทยนะคะ สามารถนะคะ เดินออกมานะคะ เป็นจุดที่สามารถออกไปบริเวณข้างบ้านได้นะคะ นั่งทานอาหารนะคะ นั่งพักผ่อนนะคะ จิบน้ำชานะคะ ได้เลย เข้ามาจากโซนหน้าบ้านนะคะ เราก็จะพบกับห้องนะคะ ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ห้องทำงานหรือว่าห้องอ่านหนังสือได้เลยค่ะ ในส่วนของโถงรับแขกนะคะ ก็จะมีชุดโซฟา แล้วก็โต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ด้านล่างนะคะ มีความกว้างขวางเป็นสัดส่วนมากๆเลยค่ะ ทั้งโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ โต๊ะรับแขกนะคะ ชั้นหนึ่งนะคะ จะมีห้องน้ำส่วนกลางนะคะ ให้ด้วยนะคะ สำหรับขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะ จะมีพื้นที่ส่วนกลางนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนนะคะ เป็นมุมนั่งเล่นนะคะ หรือว่าไว้ดูโทรทัศน์นะคะ อ่านหนังสือโต๊ะทำงานได้เลยค่ะ ห้องนอนใหญ่นะคะ Master Bedroom นะคะ จะวางเตียงขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ พร้อมกับมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำของ Master Bedroom นะคะ ก็มีขนาด